สวัสดีครับวันนี้พบกับผมลาสนะครับวันนี้เราก็จะมาทำการลง arena นะครับหลังจากที่เราเนี่ยไปเปิดหาพาอิแต่ได้ตัวมีเลียมาถึงเลเวล50เลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาทดสอบให้ดูในช่วงประมาณ top 300นะว่ามันจะเป็นประมาณไหนนะครับ ซึ่งทีมที่ผมจัดจะเป็นทีมนี้เลยนะเดี๋ยวเรามาเริ่มไล่ของกันเลยนะตัวแรกนะครับโค้ผมจะใส่เป็นตัว2จุดอ่อนนะครับ2บล็อกนะครับแล้วก็แหวนเป็นแหวนป้องกัน3 turn แล้วก็ตอบโต้ทุกครั้ง7 turn นะครับที่จริงโค้สามารถใส่เป็น2เลือดได้นะครับถ้าเกิดใครอยากเล่นอีกสายหนึ่งเนาะ แล้วก็ตัวต่อมานะครับจะเป็นตัวของทารานะครับทาราจะใส่เป็นทางด้านของตัว2เร็วนะครับ2เลือดนะครับแล้วก็แหวนเป็นแหวนป้องกัน3 turn กับตัวอำพรางอีก7 turn นะครับกันให้ไม่ให้แบบตัวทารามันโดนตัวคริสโตหรือตัวโคโตที่ติดสถานะต่างๆนั่นเองนะ ส่วนตัวต่อมาก็คือตัวเซอร์เทอร์นะครับเซอร์เทอร์ผมใส่ตัว2จุดอ่อนนะครับ2เลือดนะครับแล้วก็แหวนเป็นแหวนเด้งเลือดแล้วก็เมื่อมีการลด turn เกิดขึ้นเนี่ยจะลดเพิ่มเติมอีก1 turn นะครับก็ skill เวของตัวเซอร์เทอร์มีลด turn 1 turn ก็จะเปลี่ยนเป็น2 turn นั่นเองนะ ก็เอาไว้ลด turn อีกทีมในช่วง late game นะครับ ตัวอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือทางด้านของตัวพาอินั่นเองนะครับพาอิผมใส่เป็นตัว2จุดอ่อนนะครับ2เลือดนะครับแหวนเป็นแหวนคุ้มคลั่งแล้วก็โจมตีสายสมดุลกับตัวป้องกันแรงขึ้น 30% กับอำพรางอีก3 turn นะตัวอำพรางผมก็ยังตีไม่เสร็จนะก็ใช้ไปประมาณนี้ก่อนเนาะ ตัวต่อมานะครับคือมีเรียนะครับมีเรียผมใส่เป็นตัว2จุดอ่อนนะครับ2เลือดนะครับแหวนเป็นแหวนคุ้มข้างแล้วก็ตัว อำพรางกับตัวกระจัด buff ทุกๆ3 turn นะครับก็เป็นแหวนที่ตีบวกถึงขั้นสุดท้ายแล้วนะ มาดูกันที่ skill ผู้เล่นกันเลยนะครับ สำหรับ skill ผู้เล่นเนี่ยถ้าเกิดใครมีแหวนที่เป็นโต้ร้อยเนี่ยให้ปรับเป็นอัตราบล็อกนะครับแต่ถ้าเกิดใครไม่มีหรือว่าใช้ทีมคริสเล่นเนี่ยก็ให้ปรับเป็นตัวอัตราโต้เพิ่มขึ้นเนาะ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับเกมแรกเนาะ ก็คือในช่วง top 500 ต้นสัปดาห์เนี่ยมันมีโอกาสที่จะสุ่มเจอพวกโลแกนด้วยนะครับก็ จะคือเขาก็อยู่ใน top 500นะครับดังนั้นระบบก็ตั้งให้แบบว่ามันให้สุ่มเจอกันในช่วงตั้งแต่201ถึง500ประมาณนี้เนาะดังนั้นการสุ่มเจอโลแกนในช่วงต้นสัปดาห์ก็เป็นเรื่องปกติสำหรับ rank Supreme เนาะ เดี๋ยวมาเริ่มอธิบายทีมของผมก่อนเลยนะครับทีมผมเนี่ยทารานะครับเป็นตัวเปิดใส่ตัวสถานะเฉียดตายให้กับทีมนะครับโคเป็นตัวลดเกาะอีกทีมทำให้ตัวมีเรียที่อยู่หลังหนึ่งเนี่ยมี damage ที่ฉูดฉาดมากขึ้นนั่นเองนะครับเป็นตัวชูโรงทำให้ คือคลิปนี้เนี่ยอยากทำให้ดูว่ามีเรีย50มันแรงขนาดไหนนะครับผมก็เลยเลือกตัวโคมานั่นเองจะทำให้กามีเรียมันเด่นมากขึ้นนะครับประมาณนั้นเนาะ ตัวต่อมานะครับตัวเซอร์เทอร์เอาไว้เป็นตัวแลกเลือดนะครับก็เซอร์เทอร์เป็นตัวที่มีเลือดเยอะที่สุดในเกมเนาะ ตัว ต่อมาคือตัวพาอินะครับพาอิเนี่ยเป็น damage รองแทนมีเรียเผื่อตัวมีเรียเนี่ยมันไม่ได้ออกตัว skill ต่างๆครับพาอิก็จะเป็นตัวที่ทำหน้าที่รองมาจากมีเรียนั่นเองนะ ส่วนตัวมีเรียก็เป็น damage หลักนะครับเอาไว้ยิงปิ้วๆแบบ chain attack นู่นนี่นั่นเนาะ โอเคมาเริ่มภาคกันเลยนะครับ ตัวมิเลียอีกทีมพูดปุ๊บยิงเลยเหรอเนี่ย ก็ยิงมานะครับไม่น่าได้ chain นะเพราะว่า damage เข้าเบานะครับแต่อ้าว ได้ chain เฉยเลยนะครับก็โอเค ตัว ไม่ใช่ตัวมิสมันแลกเลือดใส่เซอร์เทอร์เหรอเอาไม่ได้แลกใส่เซอร์เทอร์นะครับไปแลกใส่ตัว มีเรียที่อยู่ด้านหลังนะครับเพราะว่ามีเรีย50เนี่ยเลือดมันก็เยอะตามขึ้นไปด้วยนะแต่พาอิเราเปิด skill wake เก็บไป3ตัวนะครับมีเรียลุกมาเป็นชีวิตที่2เรียบร้อยเพราะว่า skill wake ของพาอิเราเนี่ยค่อนข้างแรงนะ ก็เซอร์เทอร์ยังเลือดเต็มนะครับเพราะว่าไม่เจอแลกเลือดมานะ ตัวพาอิผมเปิด skill จิ้มกลับไปนะครับโอ้โห damage โอ้โห203,000แรงเอาเรื่องนะครับแค่40เองนะก็ด้วยพลังของแหวนคุ้มข้างนะครับทำให้ตอนเลือดหนึ่งของพาอิเนี่ยมี damage ที่แรงมากๆเนาะ พาอิทีมจิ้มกลับมาเบานะน่าจะไม่มีแหวนคลุมข้างหรือเปล่าใช่นะครับพาอิทีมไม่มีนะก็ถ้าเกิดพาอิไม่มีแหวนคลุมข้างเนี่ยการเก็บเซอร์เทอร์ก็ยากแล้วนะเพราะว่าเซอร์เทอร์ที่ไม่เจอตัวมิสถือแลกเลือดมาเนี่ย พาอิเวล40เก็บไม่ไหวนะถ้าเกิดไม่มีแหวนคลั่งเนาะแต่ถ้าเกิดมันตี stat ตัวไอ้เพลิงแห่งเอ็กเนียเรื่อยๆเนี่ยมันอาจจะเก็บไหวนะครับแต่ด้วย turn ตอนนี้เนี่ยพาอิน้อยแล้วก็ตัวเซอร์เทอร์ผมเปิดเร่ง turn ไปด้วยนะครับ ต่อย1รอบอย่างนี้พาอิเหลือ2 turn นะ turn ผมนำมากๆนะครับคือเซอร์เทอร์ยังไม่ได้เข้า4 turn ด้วย ก็รอ turn หมดนะครับก็ meta นี้อาจจะยื้อเวลาที่ turn นะก็ คือต้องรอให้ฝั่งไหนฝั่งใดฝั่งหนึ่ง turn หมดไปก่อนกันอารมณ์ประมาณนั้นเนาะ พาอิตีมาเจอสะท้อนตายหรือเปล่าไม่ตายนะครับเซอร์เทอร์ตีไปติดไฟแห่งเอ็กเนียแล้วก็ลงไปนอนอ้าวไม่เจอไฟแห่งเอ็กเนียด้วย เซอร์เทอร์ผมนะครับปิดเกมไปได้นะในเกมแรกของเราเนาะถึงมีเลียจะตายไปแต่ตัว พาอิก็สามารถกู้เกมกลับมาได้นะครับเป็นตัว damage รองที่ค่อนข้างแรงเลยเนาะ มาดูกันที่เกมต่อมานะครับเกมต่อมาเจอ Buns and Ball Level 10 ด้วยนะครับเซอร์เทอร์อีกทีมไม่ได้อัพตัวทางด้านของตัวโพเทนมาเต็มนะเพราะว่าไอหัวยังเป็นหัวแดงอยู่นะครับถ้าเกิดไอกรอบเวล50เนี่ยเป็นกรอบสีม่วงคือตัวโพเทนตัน3ช่องนะแต่ถ้าเกิดเป็นกรอบสีแดงเหมือนเซอร์เทอร์อีกทีมเนี่ยแสดงว่ายังขาดช่องใดช่องหนึ่งอยู่นะครับสำหรับคนที่ไม่รู้เนาะ มีเรียเราเปิด skill บนเร็วนะครับแต่ก็อีกทีมไม่ค่อยมีแหวน3 turn เปล่าอุ้ยไม่ใส่มาเลยโอ้โหเข้าไป120,000แต่ด้วย buff ของเซอร์เทอร์ทำให้ damage มันลดลงนิดหน่อยนะครับ ตัวทาราอีกทีมก็เลือดใกล้หมดแล้วนะถ้ามีเรียได้ฉีดก็คือ chain แน่นอนครับ ตัวเซอร์เทอร์เราเปิด buff มาก่อนนะครับกัน 4-5 เป้าเนาะ มีเรียอีกทีมฉีดกลับมานะครับก็ยังไม่ค่อยเข้าแน่นอนเพราะว่ามี buff เซอร์เทอร์อยู่นะครับ ตัวพาอิเราเปิด skill ล่างกลับไปนะครับ น่าจะได้ติดตัวไฟแห่งเอ็กเนียหลายตัวแน่นอนนะครับ ไปเลยโอเคติดมา 2 ตัวนะครับ หลังจากนั้นมี skill X พร้อมใช้งานแล้วด้วยนะ มีได้ทีมปล่อย skill บนกลับมาครับ ก็เข้าไป 100,000 เพราะว่ายังติดตัว buff เซอร์เทอร์อยู่เหมือนเดิมนะ ตัวทาราผมปล่อย skill ล่างกลับไปนะครับ ก็ติดเฉียดตายให้อีกทีมไปนะครับ ทาราอีกทีมลงไปนอนแล้วนะ มิสอีกทีมได้แลกเลือดอย่างเงี้ยโอเคแลกเลือดแล้วนะครับ โคเปิด skill บนไปนะโคเนี่ยไม่ค่อยอยากให้ออก skill เท่าไหร่นะเพราะว่ามันค่อนข้างไม่ค่อยแรงเท่าไหร่เนาะ แต่ออกมาก็ไม่เป็นไรนะครับ คือโคออกมาแค่ยืน buff อารมณ์ประมาณนั้นเนาะ มีเรียเปิด skill บนมาโอ้โหโคเกือบหมดหลอด skill บนมีเรียยังคงเอ้ยไม่ใช่ skill บนของตัวมิสถึยังคงแรงอยู่นะครับ เซอร์เทอร์ผมเปิด skill ล่างกลับไปนะครับไม่มีใครติด stun หลังจากนั้นมีตัว skill X พร้อมใช้งานแล้วนะ เกลิดัสเปิด skill ล่างมาอย่างนี้ก็โอเคเบานะครับ คือ skill ล่างของเกลิดัสเนี่ยเป็น skill ที่เปิดมาเถอะนะคือแบบมันเบาแต่แค่มีเอฟเฟกต์ก็คือตัวลดพลังโจมตีของทีมเรานั่นเองนะครับใครโดนไปก็โดนลดพลังโจมตีนะ เกลิดัสเปิด skill X กลับมาโอ้โหแรงเอาเรื่องนะครับแต่ไม่มีใครติดแช่แข็งแน่นอนเพราะว่าตัว พาอิเนี่ยมีทางด้านของการต้านแช่แข็งเนาะมีเรียผมฉีดกลับไปถึงจะยืนหน้าก็มี chain attack พร้อมใช้งานนะครับ ก็มีเรีย50บวกแหวนข้างเนี่ยเป็นอะไรที่แรงมากๆนะ เนี่ยก็ damage ตามนี้เลยนะครับ ตี speed ไปอีกหนึ่งรอบเก็บไปได้มีเรียทีมเวล50ด้วยนะ แต่ถึงฉีดมาก็ไม่ได้ chain แน่นอนนะครับเพราะว่าตัวเซอร์เทอร์เลือดเยอะแล้วก็มีเรียเลือดขนาดนี้นี่คงเก็บไม่ไหวนะ มีเรียอีกทีมเลือกเปิด skill X มานะครับ ติดใบกันไป3ตัวเลยเพราะว่าทีมผมไม่มีการใบนะครับหลังจากนั้น มีเรียผมฉีด special ไปแล้วก็เก็บอีกทีมไปได้นะ ก็ชนะ3ตัวเหมือนเดิมรอบนี้ค่อนข้างชนะขาดนิดหน่อยนะครับ ก็มาดูกันที่เกมต่อมาเลยครับเกมนี้เป็นเกมที่เจอ ยศซูพีมแล้วนะครับก็มาเจอกันละหลังจากที่เราไปเจอแกลนถึง2รอบนะ ทีมนี้เป็นทีมที่มีมีเรีย50นะครับก็ช่วงนี้เนี่ยน่าจะเกิดจากการที่ทุกคนก็ไปเปิดหาพาอิเหมือนผมนะครับแต่ได้มีเรียมาเนาะ มีเรียเราฉีดไปก่อน1ครั้งนะครับเข้าไป 180,000 ใน turn ที่1ก็ถือว่าสวยเพราะว่าเซอร์เทอร์อีกทีมยังไม่ได้ยก buff นะครับ เซอร์เทอร์อีกทีมยก buff มาช้านิดหนึ่งเพราะว่าเราได้เปิด skill ก่อนเนาะ ตัวพาอิผมเปิดเพลิงแห่งเอ็กเนียไปนะครับขว้างหอกไปเลยอามาเทลสติด4ตัวนะครับโอ้โหรอบนี้ติดเยอะมากนะก็คือต้องพูดก่อนว่าไอสถานะนี้เนี่ยมันไม่มีโอกาสแบบว่าจิ้มไปปุ๊บติด 100% นะครับก็คือมันก็เหมือนสถานะอื่นๆที่มีโอกาสที่จะทั้งติดแล้วก็ไม่ติดนะครับแต่แค่ไม่มีตัว poten ที่มากันตัวสถานะนี้เฉยๆนะก็คือเปลวเพลิงแห่งเอ็กเนียเนี่ยก็เหมือนกับสถานะอื่นเช่นพวก stun พวกพิษพวก เลือดไหลอารมณ์ประมาณนั้นนะครับแต่ แค่ไม่มีตัวโพเทนมากันเฉยๆแค่นี้เองนะ มีเดียผมเปิด skill บนไปนะครับเข้าไป 200,000 แล้วก็เก็บตัวทาราหรือเปล่าเก็บทาราไปได้1ตัวนะ มิสอีกทีมเปิด skill บนมาครับเก็บตัวโคแล้วก็ทาราผมไปได้เพราะว่า skill บนของมิสเนี่ยยังเป็น skill ที่แรงอยู่นะแต่พาอีผมจิ้มกับไป 300,000 โอ้โหยืนหน้า 300,000 แรงกว่าตัวยืนหลังอีกอะโอ้โหเอาเรื่อง ก็คือขนาดพาอี40ยืนหน้ายังแรงกว่ามีเรียยืนหลัง เวล50อะ แรงมากๆนะครับสำหรับ skill พาอีแต่ละ skill เนาะ เปิด skill X ไปรอบนี้เข้าไปแล้วก็เก็บตัวมีเรียชีวิตที่2ไปได้แล้วนะเหลือแค่เซอร์เทอร์ตัวเดียวเหลือ2 turn ด้วยดังนั้นเกมนี้ก็ชนะแน่นอนนะครับ เราเล่นเปิด skill กันแบบหมุน skill ไม่ทันเลยนะเนี่ยเพราะว่าทุก skill ติด cooldown ไปหมดเลยเนาะ แต่อย่างดีนะครับมี skill X ของเซอร์เทอร์มาช่วยทำให้ก็ได้ใช้ skill แบบต่อเนื่องนะเร่ง turn ด้วย ก็เซอร์เทอร์อีกทีมนะครับติดเพลิงแห่งเอ็กเนียตายไปเนาะ คือ3ตัวนี้เนี่ยค่อนข้างแข็งแกร่งมากๆนะครับก็คือ ทั้งมีเรียแล้วก็พาอีเนี่ย damage แบบล้นทะลักแล้วก็ตัวเซอร์เทอร์นี่ก็ถึกแบบน่าเกลียดด้วยเนาะคือแบบแค่ยืนตัวเดียวอ่ะเป็นตัวธาตุดินที่ยืนตัวเดียวแล้วไม่มีธาตุดินใดๆ buff แต่ก็สามารถยืนในทีม speed แล้วแบบถึกแบบจนแบบ ตัว damage อีกทีมแทบตีไม่เข้าจนต้องแบบเอาตัวมิสถึกมาแลกเลือดอ่ะดังนั้นเซอร์เทอร์เนี่ยก็ยังเป็นตัวที่ยังคงความถึกอยู่นะดังนั้นผมก็คิดว่า ใน roadmap หน้าๆเนี่ยทีมถึกอาจจะกลับมาได้แน่นอนนะครับเพราะว่าแค่เซอร์เทอร์เนี่ย dev ก็ทำมาแบบคือบางคนอาจจะบอกว่าทีมถึกกลับมาไม่ได้แต่ผมเนี่ยคิดว่ามันต้องมีสักวันที่ทีมถึกจะกลับมาเล่นเนาะเพราะว่าเนี่ยดูง่ายๆจากตัวเซอร์เทอร์นะครับถ้าเกิดเซอร์เทอร์เป็นตัวช่วยตั้งโลงให้ตัวทีมถึกกลับมาเนี่ยอีกไม่นานนะครับอีกถ้ารอตัว buff ตัวนู่นตัวนี่กลับมาเนี่ยผมคิดว่าทีมถึกตั้งทีมได้แน่นอนเนาะแต่ก็ต้องรอเวลากันหน่อยเพราะว่า มันน่าจะได้ใช้เวลาอีกประมาณเดือน2เดือนเลยนะครับกว่าที่ตัวละครต่างๆจะเข้ามาทำให้ตัวทีมถึกมันสามารถตั้งทีมได้เนาะ แต่ถ้าเกิดเอาชัวร์ก็ตอนฉลองครบรอบ5ปีที่ลูดี้จะเข้านะครับอันนั้นน่าจะเป็นอะไรที่ชัวร์ที่สุดเนาะ โอเคมาเริ่มกันเลยนะทาราผมเปิด skill เฉียดตายไปนะโอ้โหเพลิงแห่งเอ็กเนียติดหลายตัวเลยนะเนี่ย ก็ประดับกระจัด buff ก็จำเป็นมากขึ้นนะครับเพราะว่าเพลิงแห่งเอ็กเนียเนี่ยมันจะล้างได้จากการกระจัด buff เท่านั้นนะ แต่ turn ที่โอ้โหมีเรียไม่ใช่พายอีกทีมเปิด turn ที่4ไม่สวยนะครับ เพราะว่ากระจัด buff 3 turn เนี่ยมันจะใช้ใน turn ที่7 turn ที่4 turn ที่10อารมณ์ประมาณนั้นนะ พายอีกทีมจิ้มกลับมาครับยังเบาอยู่ไม่มีแหวนข้างหรือเปล่าเนี่ย อ้าวมีแหวนข้างด้วยแต่ damage ไม่ค่อยแรงนะ น่าจะของอัดยังไม่ค่อยสุดนะครับ เพราะว่าผมจิ้มกลับไปเนี่ยก็จิ้มกลับไป 4-5 หมื่นนะ มีเรียอีกทีมเปิด speed กลับมานะครับทำให้ทีมผมติดตาบอดไปเป็นที่เรียบร้อยหลังจากนั้นเซอร์เทอร์เร่ง turn ไปนะครับก็ถือว่าสวยเพราะว่า turn พาอิจะหมดพอดีนะคะ แล้วก็มีเรียอีกทีมฉีดกลับมานะครับได้ chain ไหมเนี่ย ได้ chain ด้วยเพราะว่าเซอร์เทอร์ turn หมดนะครับ chain ไปสวยๆดอกหนึ่งนะครับ มีเรียอีกทีมยิงเบาอ่ะไม่ได้ใส่คุ้มข้างมาหรือเปล่าเนี่ยมองไม่เห็นน่ะ buff มันบังไอ้ buff ตัวยูกับตัวแผนน่ะมันบังเนี่ยถ้าเกิดมันใส่คุ้มข้างเนี่ยมันจะประมาณ 4-5 หมื่นนะ เมื่อกี้มีเรียอีกทีมเป็น48ด้วยแต่ด้วย damage 48ผมคิดว่าน่าจะมากกว่านี้น่าจะไม่ได้น่าจะเอาแหวนข้างมาใส่ให้ตัว พายแทนมีเรียของอีกทีมเนาะ แต่ถ้าเกิดพูดผิดยังไงก็ต้องไม่รู้ด้วยนะคือแบบอันนี้เดา item อีกทีมเฉยๆนะ มาดูกันที่เกมนี้เลยนะครับเกมนี้เป็นทีมที่เจอมิเลีย40แล้วก็เกลิดัส50กับตัวเซอร์เทอร์50นะ มิเลียผมเปิดก่อนด้วย skill บนนะครับ ก็ถือว่าสวยเพราะว่าเซอร์เทอร์อีกทีมยังไม่ได้ยก buff เนาะ เซอร์เทอร์อีกทีมยก buff มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ skill ต่างๆจะเบาลงแล้วนะหลังจากนั้นเซอร์เทอร์ผมก็ยกตามนะครับยกไปยกกลับไม่โกง ตัวทาร่าอีกทีมนะครับเปิด skill magical เอ้ยไม่ใช่เปิด skill เฉียดตายกลับมานะครับหลังจากนั้น ก็ skill ทีมเราน่าจะได้ใช้เป็นตัวโอเคพาอิเปิดทิมหอกกลับไปนะครับทำให้อีกทีมเป็น เข้าสู่ช่วงเพลิงแห่งเอ็กเนียนะ ติดกันไหมรอบนี้ติด4โอ้โหสวยอีกแล้ว ปกติเนี่ย ผมกดลงเล่นๆเนี่ยบางทีมันติด2ตัวติดตัวเดียวก็มีนะแต่อันนี้ติด4ตัวนะครับถือว่าสวยแล้วก็มีเรียยิงใน turn ที่4สวยอีกแล้วนะครับน่าจะได้ chain หรือเปล่าได้ chain แน่นอนนะเพราะว่า turn ที่4เนี่ยแหวน3 turn ก็หมดแล้วด้วยแต่ถ้าเกิดยังมี buff เซอร์เทอร์อยู่ก็ การยิงดอกแรกเนี่ยน่าจะติด buff เซอร์เทอร์4 turn อยู่แต่ถ้าเกิดยิงดอกที่2ที่มันมีเด้งเร่ง turn แล้วเนี่ยก็ไม่ติดนะครับทำให้ damage ก็แรงมากๆเนาะ ตัวมีเรียอีกทีมเป็นชีวิตที่2แล้วนะครับก็เกมนี้ง่ายแล้วแหละเหลือแค่เซอร์เทอร์4 turn นะคือรอให้ turn หมดเฉยๆนะครับ คือเกมนี้เนี่ยถ้าเกิด meta ช่วงนี้เนี่ยถ้าเกิดของเรานำแล้วส่วนใหญ่เนี่ยมันก็ จะฆ่าอีกทีมได้หมดแล้วก็มารอให้4 turn อีกทีมหมดหรือ6 turn อีกทีมหมดอารมณ์ประมาณนั้นเนาะ อันนี้ก็ได้รอทุกเกมนะครับเพราะว่าของเรานำเนาะ ตัวทารานะครับเปิด skill เฉียดตายกลับไปนะครับน่าจะปิดเกมไปได้นะครับเพราะว่าเซอร์เทอร์อีกทีม turn หมดแล้วเนาะ
คงลำบากแย่เลยนะคะ
มาดูกันที่เกมต่อมาเลยนะครับก็ขอให้เจอทีมพาอีกสักรอบแล้วกัน จะได้เจอไหมเนาะ รอบนี้เจอตัว ทีมเป็นทีมโอเคเจอพาอีนะครับแล้วก็โอ้โห ทีมนี้เล่นแปลกอ่ะทีมนี้ไม่เอามีเลียยืนหลังแต่เอาตัวคริสยืนหลังนะครับเอาเป็นตัวโต้ damage แรงๆหรือเปล่าเนี่ยเซอร์เทอร์ผมเปิด buff ไปก่อน1จังหวะเนาะ อันนี้ก็เล่นแปลกอีกแล้วนะไม่รู้ว่า มันจะเป็นประมาณไหนนะใช่รู้ละเหตุผลที่เอาคริสกลับมานะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยคนถอดเกลิดัสกันเยอะทำให้ตัวคริสเนี่ยมันกลับมาเฉิดฉายใน meta ได้เนาะ มีเดียผมเปิด skill บนไปก่อนนะครับเข้าประมาณ100,000นะหลังจากนั้นเซอร์เทอร์ผมอีกทีมเปิด skill ล่างกลับมานะครับ โค้ผมยิง special ไปติดชาแน่นอนครับเอ้า เฮ้ยมันไม่ติดแล้วเนี่ยหรือว่ามันติดดูไม่ทัน โอเคเซอร์เทอร์อีกทีมติดอยู่นะตอนแรกผมนึกว่าไม่ติดชานะครับเพราะว่าปกติเนี่ยคนจะไม่ใส่กันอัมพาตกันมาอยู่แล้วนะดังนั้นการยิง special ของโค้เนี่ยมันติดตัวอัมพาตแน่นอน เซอร์เทอร์ของผมเปิด skill wake ไปนะครับก็เปิดเร็วไปนิดหนึ่งนะเปิดที่ turn ที่4นะครับ ตัวคริสอีกทีมโต้กลับมาก็ยังเบาอยู่นะคริสมันไม่ได้เหมาะเป็นตัว damage หลังเท่าไหร่นะครับน่าจะเอามายืนหน้าน่าจะดีกว่านะ แล้วก็เอาไผ่ไปยืนหลังนะถ้าเป็นผมนะ โคโอ้โหโคเราสะดีดสะดิ้งมากนะครับยิง special อัดตัวไผ่ไปอีกหนึ่งดอกนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะ ตัวทาราเปิดเฉียดตายกลับไปนะครับตัวไผ่อีกทีมแล้วก็ตัวคริสอีกทีมเข้าเป็นช่วง4 turn แล้วนะ ทีมนี้ก็มีข้อเสียนิดหนึ่งนะครับคือขาดตัวมิสถึในการแลกเลือดทำให้การฆ่าเซอร์เทอร์ที่เวลสูงๆเนี่ยอาจจะใช้เวลานานนิดหนึ่งเนาะ แต่การที่มีโค้มาช่วยแล้วเนี่ยก็ทำให้การรีด damage เสร็จตัวอื่นๆก็ง่ายขึ้นเหมือนกันนะ พาอิเราจิ้มไปดอกนี้เข้าหลายแสนแน่นอนนะครับเพราะว่าโคยังไม่ตายโอ้โหเข้า400,000นะก็จิ้มแป๊บเดียวเซอร์เทอร์ก็ อีกนิดเดียวก็จะเข้าสู่ช่วง4 turn แล้วนะ พาอีกทีมเปิด skill awake มานะครับเข้าไป 30,000 เพราะว่าไม่มีแหวนคุมคลั่งเนาะ โคผมอุ้ยสวยอีกแล้วตี special กลับไปนะครับก็พาอีกทีมไม่ได้เล่นเลยเพราะว่าติดตัว อัมพาตไปถึง2รอบนะครับก็คือ6 turn นั่นเองนะ ตัวเซอร์เทอร์อีกทีมเปิด buff มานะครับก็ skill buff มาปุ๊บก็เปิดกันไปเปิดกันกลับนะ หลังจากนั้นตัวไพ่ผมเปิดตัวเพลิงแห่งเอ็กเนียไปแล้วนะ น่าจะปิดเกมหรือเปล่า โอเคเหลือแค่ turn นะครับก็นั่งรอ turn หมดเฉยๆเนาะเกมนี้ก็ชนะขาดนะครับเพราะว่า ตัวไพ่อีกทีมไม่น่าจะพลิกเกมไหวแล้วนะ ก็ตอนนี้นะครับรอแค่ให้ turn มันหมดเฉยๆเนาะ อีกทีมไม่น่าจะพลิกเกมไหวเลยนะครับเพราะว่าตัวไพ่อีกทีมเนี่ยผมเห็นไม่มีแหวนคุ้มคลั่งแล้วก็เซอร์เทอร์ผมยังไม่ได้เข้าช่วง4 turn นะ ตัวมีเรียเราเปิด skill บนกลับไปนะครับน่าจะเก็บไพ่ได้เพราะว่า turn หมดแล้วนะเซอร์เทอร์อีกทีมเหลือแค่2 turn แล้วก็ ตัวทาราเราเปิด skill เฉียดตายกลับไปนะครับ เกมนี้น่าจะเป็นเกมสุดท้ายแล้วนะ ก็มาลงให้ดูว่าลักษณะใน meta ช่วงนี้มันเป็นประมาณไหนนะ
กันได้หรือยังคะ
มีเรียเราฉีดปิดเกมไปนะครับสำหรับเกมสุดท้ายของเราเนาะ เดี๋ยวมาดูที่สถิติกันเลยนะครับ เราน่าจะชนะทุกเกมนะ ชนะไป 6 เกมเลยนะ เพราะว่า ตอนนี้เนี่ย พอผมได้ตัวมีเรีย 50 มาแล้วเนี่ย มันก็ช่วยเติมเต็ม damage ต่างๆทำให้ทีมผมมันเล่นง่ายขึ้นนั่นเองนะ ก็ชนะมาทั้งหมด 6 เกมเลย เดี๋ยวเรามาสรุปเกี่ยวกับทีมท้ายคลิปนะครับ ก็ทีมนี้นะครับก็คือเป็นทีมที่อัด damage ค่อนข้างเต็มสูบนะครับ ก็คือมี damage ที่ล้นทะลักมากๆ คือขนาดแค่ไพ่เนี่ยยืนหน้าแล้วก็มีโคยืนด้วยเนี่ยก็สามารถทำ damage ได้หลัก 3-4 แสนได้แบบง่ายๆเนาะดังนั้นทีมนี้เนี่ย damage แบบล้นทะลักมากๆนะ แล้วก็ข้อดีของทีมโค้หนึ่งอย่างนะครับ ก็คือทางด้านของตัว gem กันสะท้อนเนี่ยเราจะไม่ใส่ให้แถวหน้าเลยนะ เพราะว่าโค้เนี่ยมีกันสะท้อนให้กับแถวหน้านะครับ ดังนั้นถ้าเกิดกลับไปดู item ผมดีๆเนี่ยผมจะใส่ให้แค่ตัวมีเรียตัวเดียวนะ ก็คือทีมโค้เนี่ยถ้าเกิดของไม่ถึง หรือมีเรียเลเวล 40 เนี่ยอาจจะเล่นยากเพราะว่ามันไม่มี damage ที่จะมาเก็บเซอร์เทอร์นะครับ ไม่มีตัวสลับเลือดจากมิสถือด้วยทำให้การเก็บเซอร์เทอร์นั้นยากขึ้นมากๆ ถ้าเกิดเซอร์เทอร์อีกทีมเวลสูงๆนะแบบเวล 48 เวล 50 ประมาณนี้เนาะก็จะเป็นข้อเสียของทีมนี้คือเก็บเซอร์เทอร์ยากถ้าเกิดตัว damage เรา damage ไม่ถึง แต่ถ้าเกิดตัว damage เราถึงแล้วเราอัดของเต็มสูบแล้วเนี่ย ทีมนี้ก็เป็นอีกทีมหนึ่งที่ช่วยประหยัดสล็อตจากการกันสะท้อน แล้วก็เป็นทีมที่ทำให้ damage แถวหน้า แล้วก็ damage แถวหลังเนี่ยแรงมากๆครับ ก็ถือว่าเป็นทีมที่ดีทีมหนึ่งเลยนะ แล้วก็เพื่อไม่ให้คลิปนี้มันยาวเกินไปผมก็ขอตัดจบไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับคนที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับ ขอบคุณครับ